เอาล่ะสิตามควันหลงอินโดนีเซียเปิดบ้านแพ้ญี่ปุ่นยับ สี่ ประตูต่อศูนย์ รายงานตรงกันอินโดทีมแตกหลังโค้ชชินด่ายับนักเตะฝรั่งของปลอมเป็นไปได้อย่างไรมาติดตามกัน พร้อมเปิด top comment ชาวอาเซียน ประเด็นทำไมหลายคนไม่รักทีมชาติอินโดนีเซียแม้เป็นตัวแทนหนึ่งเดียวจากอาเซียนในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สาม เกาะกระแสญี่ปุ่นฟอร์มแจ่มมาพูดวิเคราะห์เกี่ยวกับทีมชาติไทยทั้งเรื่องจิตวิญญาณ Japan Way ที่ยิ่งดูยิ่งสนุกมันจะเกิดขึ้นกับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในยุคปัจจุบันที่มีมาซาทาดะอิชิคุมทีมได้หรือไม่มาวิเคราะห์กันปิดท้ายสถานการณ์ไทยลีกปีหน้าอลวนอลเวงกรณีโควต้าผู้เล่นต่างชาติเกิดอะไรขึ้นมาดูกันและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นเอฟเฟกต์ที่น่าสนใจแบบสุดๆไปในทันทีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งควันหลงการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สาม กลุ่ม ซี เกมที่ตัวแทนหนึ่งเดียวจากอาเซียนอย่างอินโดนีเซียเปิดบ้านแพ้ขาดลอยย่อยยับให้กับญี่ปุ่นไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เป็นการจมบ๊วยของกลุ่มนะครับสำหรับอินโดที่มีเพียง สาม แต้มจากการลงสนาม ห้า นัดครับ ล่าสุดรายงานใหญ่เกิดขึ้นจริงครับเพราะว่ามีมูลสำคัญครับว่าตอนนี้ทีมฟุตบอลทีมชาติอินโดนีเซียอยู่ในห้วงเวลาที่ว่ากันว่าทีมกำลังจะแตกครับเล่าแบบนี้ก่อนนะครับหลังจบการแข่งขันเนี่ยตัวโค้ชเกาหลีใต้อย่างโค้ชชินแตยัง ถูกสื่อและก็แฟนอินโดนีเซียกดดันอย่างหนักสำหรับผลงานอันสุดล้มเหลวในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามคืออินโดนีเซียเนี่ยลงทุนงบประมาณจำนวนมหาศาลไปคัดไปสรรหาผู้เล่นโอนสัญชาติแปลงสัญชาติที่ส่วนใหญ่เป็นนักเตะนะครับจากเนเธอร์แลนด์มาเยอะมากนะครับเพื่อคาดหวังให้อินโดเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ไปฟุตบอลโลก รอบสุดท้ายให้ได้นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันกลายเป็นว่าผลลัพธ์ตามที่ต้องการมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับซึ่งหลังจบการแข่งขันนะครับแม้กระทั่งตัวชินแตยังเองเนี่ยยังออกมาพูดแบบไปเปรย ว่าเขาก็รู้สึกกดดันแล้วนะหลังจากที่แพ้ให้กับญี่ปุ่นเนี่ย อนาคตของเขาเองก็ไม่แน่นอนแล้วเพราะว่านี่ถือว่าเป็นภารกิจที่หนักอึ้งเลยคือรายงานอ่ะอินโดเสียงบประมาณเยอะมากนะครับในการไปโน้มน้าวไปดึงผู้เล่นที่เป็นตัวเนเธอร์แลนด์มาเยอะนะครับ ก็ต้องคาดหวังให้มีผลลัพธ์ที่น่าประทับใจนะครับแต่พอมันเกิดแบบนี้มาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นกระแสน่าสนใจคือแค่โค้ชชินแต่ยังไม่แน่ใจในอนาคตของตัวเองไม่เท่าไหร่ แต่ว่าประเด็นหลังเกมเนี่ยมันทีมแตกจริงเพราะว่าตัวของโค้ชชินน่ะนะครับเดือดจัดเรียกว่าถึงขั้น ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มของผู้เล่นนะครับที่เป็นตัวลูกครึ่งโอนสัญชาติแบบตรงไปตรงมาเลย คนแรกที่โค้ชชินแกชี้เลยว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมแล้วทำให้อินโดเนี่ยนะครับพบกับความปราชัยอันยิ่งใหญ่ก็คือตัวของโอรัสมังกอตนะครับที่มีโอกาสหลุดเดี่ยวใครจำกันได้ช่วงต้นเกมนะครับหลุดเดี่ยวไปดวลกับผู้รักษาประตูซูซูกิของญี่ปุ่นแต่ยิงติดเซฟ คือโค้ชชินบอกว่านี่แหละคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้อินโดเนี่ยพ่ายแพ้ญี่ปุ่นยับเยินคือถ้าได้ประตูนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจบเลยนะครับไม่ใช่แค่โอรัสมังกอสอย่างเดียวเท่านั้นนะครับอีกหนึ่งคนที่โดน วิพากษ์วิจารณ์หนักโดยโค้ชชาวเกาหลีก็คือเอลิโนไลเดอร์นะครับซึ่งโอ้โห โค้ชชินก็บอกว่าเล่นไม่ได้ตามมาตรฐานที่วางไว้เลยผลงานห่วยแตกมากๆอะไรอย่างนี้เลยนะครับซึ่ง โอ้โห โค้ชชินเนี่ยแกด่ายับเหมือนกับว่าผู้เล่นนะครับที่อินโดนีเซียนำเข้ามาเนี่ยมันคือฝรั่งปลอมเลยนะครับของปลอมนักเตะเนเธอร์แลนด์ก็ไม่ใช่นักเตะเกรด เอ เหมือนทีมชาติเนเธอร์แลนด์เป็นกลุ่มผู้เล่นที่ไม่สามารถเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ของเนเธอร์แลนด์ได้เลยนะครับมันก็เลยเกิดกลายเป็นกระแสทีมแตกยิ่งมาตอกย้ำนะครับจากกล้องถ่ายทอดสด ที่ระหว่างการแข่งขันเนี่ยมันมีนักเตะนะครับอีกหนึ่งโอนสัญชาติจากเนเธอร์แลนด์อย่างโอเลโรเมนีนะครับซึ่งเป็นกองหน้าจาก เอฟ ซี อูเทรคเนี่ยมาดูเกมนะครับแล้วเห็นสกอร์ที่โอ้โหทีมที่ตัวเองกำลังจะเล่นโดนญี่ปุ่นยำไปสี่ดอกเจ้าตัวเนี่ยถึงขั้นออกอากับกิริยาเอามือปิดหน้าเลยครับว่าโอ้โหนี่ เราตัดสินใจเลือกมาเล่นให้กับทีมชาติผิดที่หรือเปล่านะครับเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยนะครับไม่ได้เหมือนที่คาดหวังเอาไว้เลยนะครับกลายเป็นทีมดัดดาดทีมหนึ่งที่ไม่สามารถนะครับจะทำผลงานได้เหมือนที่โอ้อวดหรือโม้เอาไว้นะครับเอาตรงๆนะณปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมว่า อินโดนีเซีย ถ้าหยุดพฤติกรรมบางอย่างได้เนี่ยเขาจะกลายเป็นทีมที่มีเพื่อนเยอะมากนะด้วย character นะซึ่งผมเองเนี่ยไปติดตามเอฟเฟกต์นี้มาครับแล้วเป็นเอฟเฟกต์ที่น่าสนใจคือเป็นคอมเมนต์ในย่านอาเซียนครับว่าทำไม นะครับทีมฟุตบอลอินโดนีเซียเนี่ยที่ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวจากอาเซียนที่ได้เข้ามาเล่นในรอบนี้ของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเนี่ยแต่กลับไม่ได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆอาเซียนสักเท่าไหร่มันมีคอม top comment ตัวหนึ่งที่ผมอ่านแล้วผมชอบเขาบอกว่าถ้าอินโดนีเซียเนี่ยไม่โอ้อวดเราจะเชียร์คุณหากแฟนบอลประพฤติตัวไม่ดีทุกครั้งที่ทีมคุณแพ้ทีมของคุณก็จะถูกปฏิบัติแบบเดียวกันก็คือแบบ คือมีแบบมีอารมณ์แบบคืออินโดนีเซียก็จะมีแบบสไตล์การนำเสนอข่าวที่ชอบไปแบบแซะไปเหยียบย่ำคนอื่นนะครับมันก็เลยกลายว่าชาติที่เขาโดนกดดันกดขี่บ่อยๆเนี่ยเขาก็ไม่พอใจ เอาง่ายๆครับคุณผู้ชมอย่างเช่นกรณีอย่างเวียดนามอย่างเงี้ยนะครับหลังๆก็โดนอินโดแบบเล่นเยอะนะครับเพราะว่าคู่นี้ก็เป็นคู่กัดกันนะไม่ใช่แค่อินโดเออไม่ใช่แค่เวียดนามมาเลเซียด้วยเช่นกันครับที่ก็เรียกได้ว่าโดนเยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่อินโดผิดพลาดเขาก็จะโดนกลุ่มแฟนบอลย่านอาเซียนเนี่ยซ้ำเติมหนักมากๆเลยคือจะมีไม่กี่ชาติหรอกที่แบบรักอินโดอย่างเขมรเนี่ยรักไม่รู้เป็นไรรักอินโดเหลือเกินนะแล้วก็มันก็ยังมีบางส่วนแหละอย่างคนไทยเราก็เยอะนะที่เข้าไปให้กำลังใจอินโดนีเซียว่าสู้ใหม่ไม่เป็นไรเจอกับญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่บางทีก็โดนตอกกลับมาแล้วว่าเฮ้ยคุณน่ะแพ้ ห้าศูนย์ คุณไม่ต้องมาสอนอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้มันก็เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าเออมันก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ที่เป็นวงกว้างมากๆเลยทีเดียวนะครับและแน่นอนนะครับเมื่อพูดถึงนะครับ อัปเดตสถานการณ์ของอินโดนีเซียที่ดูจะไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะครับประเด็นหนึ่งที่ผมก็รู้สึกได้แล้วประเด็นนี้ควรจะต้องมีการนำมาขยายความให้กว้างมากยิ่งขึ้น คืออินโดนีเซียแพ้จริงแพ้ให้กับญี่ปุ่น แล้วเป็นญี่ปุ่นในยุคสมัยที่ผมพูดได้เลยว่า มันใกล้กับบอลไทยนะครับสาเหตุที่ผมมองว่าใกล้กับบอลไทยก็คือณปัจจุบันเนี่ยนะครับตัวโค้ชทีมชาติไทย ของเราก็คืออาจารย์มาซาทาดะอิชิเนาะอันนี้คือ Japan Way แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับไม่ใช่แค่ชุดใหญ่นะ ตัวนิชิกายะก็คุมอยู่ ยี่สิบสาม ด้วย สังเกตดูชัดๆนะครับวิธีและสไตล์การเล่นของญี่ปุ่นในยุคปัจจุบันเนี่ย มันมีความคล้ายคลึงกับทีมชาติไทยของเราอยู่พอสมควรนะอันนี้ผมพูดในแง่ของความคล้ายคลึงนะแต่ สิ่งที่ผมชอบนะครับในความเป็น Japan Way นะครับผมกลับชอบในเรื่องของจิตวิญญาณผู้เล่นของพวกเขานะ คือต้องบอกว่าถ้าจะมาเปรียบเทียบกับนักเตะไทยรายตัวโอ้โหคนละโลกเลยคือนักเตะญี่ปุ่นแต่ละคนเนี่ยนะครับก็ต่างอยู่ในคลาสที่สามารถเล่นและก็ยืนระยะอยู่ในลีกยุโรปได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะครับแต่ที่ผมสังเกตได้อย่างชัดเจนคือ ทีมชาติญี่ปุ่นน่ะเขามีจิตวิญญาณในการเป็นนักสู้ที่สูงมากนะคือเขาเล่นฟุตบอลภายใต้ความเข้าใจในระบบนะครับแล้วก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวได้อย่างกลมกล่อมรวมไปถึงอารมณ์ที่วิ่งสู้ฟัดอะนะครับเราก็รู้แล้วก็ทราบว่าญี่ปุ่นยังไงก็เหนือกว่าอินโดอยู่แล้วนะครับแต่แต่ญี่ปุ่นเนี่ยก็เล่นฟุตบอลสไตล์เนี้ยนะครับมาแต่ไหนแต่ไรเหนือกว่าหรือเท่ากันยังไงญี่ปุ่นก็วิ่งสู้ฟัดด้อยกว่าญี่ปุ่นก็ยิงยับนะครับอย่างอินโดในชัดเจนเลยผมก็เลยคิดเหมือนกันนะครับว่าก็อยากจะเห็นนะครับในสไตล์แบบนี้กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะซึ่งผมผมเองเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของแฟนบอลไทยหลายท่านหลังเกมที่เราเสมอกับเลบานอนแล้วบอกว่าลองทีมอะไรเงี้ยอันนี้เข้าใจประเด็นหนึ่งแต่ว่าเออจุดนี้ว่าน่าสนใจคือมันจะทำยังไงให้จิตวิญญาณนะครับที่เราได้เห็นเวลาทีมชาติญี่ปุ่นเล่นน่ะมันวิ่งจริงอ่ะนะครับและการวิ่งอ่ะมันทำให้เกิดการบุกการต่อสู้ที่สนุกสนานคือญี่ปุ่นไม่ใช่ทีมที่ไร้เทียมทานนะเราก็เห็นแล้วก็ทราบนะดูเกมกับอินโดก็ชัดเจนอินโดก็มีโอกาสที่จะ ใช้ความผิดพลาดของแนวรับญี่ปุ่นเข้าไปเล่นงานโจมตีได้เหมือนกันคือผมจะบอกแบบนี้นะครับทุกทีมฟุตบอลมันมีข้อผิดพลาดหมดแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ character เป็นสิ่งสำคัญซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นภาพสะท้อนของวงการฟุตบอลไทยเราได้เป็นอย่างดีนะว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาว่าผมเองอ่ะผมก็อยากได้นะครับใน way แบบ Japan way แบบเนี้ยวิ่งสู้ฟัดวิ่งไม่หยุดโคตรสู้กระดูบินนะครับดูแล้วมีความสุขอ่ะคือดูบอลญี่ปุ่นในยุคนี้มันคุ้มค่าทุกเวลาทุกนาทีจริงๆนะครับเพราะนักเตะญี่ปุ่นอ่ะคุณภาพก็ดีทักษะก็ได้แถมวิ่งนะครับกระจายเลยซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่คาดหวังแล้วกันในอนาคตขอให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยอย่างน้อยขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกับญี่ปุ่นสัก หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็โคตรเก่งแล้วนะอันนี้จริงๆนะผมเฝ้าฝันว่าอยากให้เป็นแบบนั้นนะครับไม่รู้คุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมไหนๆก็พูดถึงทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรากันแล้วนะครับมาอัปเดตสถานการณ์โอลวนโอลเวงของฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก กันหน่อยครับเพราะมีรายงานว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงโควต้าผู้เล่นต่างชาติอีกครั้ง โดยอ้างอิงจากแหล่งข่าวนะครับบอลไทยสแตนก็มีรายงานว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย มีแนวคิดที่จะปรับรูปแบบของโควต้านักเตะต่างชาติจากเดิมที่ปัจจุบันลงสนาม สามบวกหนึ่งบวกสาม คือชาติใดก็ได้ สาม คนบวกเอเชีย หนึ่ง คนและก็อาเซียน สาม คน เปลี่ยนมาเป็น ห้าบวกสอง คือชาติใดก็ได้ ห้า คนบวกอาเซียน สอง คนนั่นหมายความว่าจะเป็นการยกเลิกโควต้าเอเชียเพื่อไปรวมกับชาติใดก็ได้ขณะที่โควต้าอาเซียนเป็นไปตามนโยบายที่จะลดจำนวนในฤดูกาล จนเหลือ สอง คนนะครับเท่ากับว่านักเตะต่างชาติเนี่ยจะลงสนามในแต่ละเกมได้ไม่เกิน เจ็ด คนเหมือนเดิมโดยการเปลี่ยนแปลงโควต้าผู้เล่นต่างชาติเนี่ยจะมีการประชุมของสโมสรไทยลีกเพื่อหามติและข้อสรุปก่อนที่จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับใช้ในฤดูกาลหน้าครับ เรียกได้ว่าพอมีประเด็นนี้ออกมาเนี่ยโอ้โห คอมเมนต์ของแฟนบอลก็โอ้โห เอกฉันท์เลยทีเดียวนะว่าเอ๊ะทำไมกติกาเรื่องของโควต้าต่างชาติเนี่ยมันเปลี่ยนบ่อยกันเหลือเกินนะครับ คือสำหรับมุมผมแล้วกันนะ ผมว่าเรื่องของนักเตะต่างชาติเนี่ยนะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่วัดได้เลยล่ะว่า ทีมใดที่มีงบประมาณสูงเนี่ยนะครับการเสริมผู้เล่นกลุ่มนี้เข้ามาเนี่ย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันมีความเป็นไปได้สูงอ่ะครับผมยกตัวอย่างถ้ามีถ้ามีงบประมาณมหาศาลเนี่ย อันเนี้ยมีโอกาสที่ทีมจะสำเร็จแล้วนะครับแล้วถ้ายิ่งนะครับโควต้าต่างชาติเนี่ย มีจำนวนเยอะนะครับแล้วเป็นโควต้าที่เฮ้ยสามารถบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีด้วยความถนัดตรงเนี้ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะเหนือกว่าทีมอื่นได้เหมือนกันแต่มันก็มีข้อดีนะครับข้อเสียอยู่ในตัวอยู่แล้วส่วนข้อดีเนี่ยผมมองนะผมมองว่ามันก็จะเป็นการพัฒนานักเตะของไทยเราด้วยนะครับที่จะต้องไปสู้และก็ฝ่าฟันเพื่อแย่งตำแหน่งกับผู้เล่นต่างชาตินะครับมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะแต่สิ่งสำคัญเนี่ยอันนี้พูดแบบสรุปง่ายๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยจะมีทีมไหนพร้อมที่จะปรับโควต้านะครับให้ได้ในระดับสูงให้ได้ในในดีกรีเข้มข้นนะครับสุดท้ายแล้วก็จิ้มทีมได้อะว่ามีทีมไหนบ้างที่ทำได้นะครับนะก็สรุปง่ายๆแล้วกันว่าเรื่องของการเปลี่ยนโควต้านะครับก่อนเปิดฤดูกาลอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของการผิดธรรมชาติอะไรหรอกนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องมาวิเคราะห์ให้ดีว่าทำไปแล้วเนี่ยมันจะได้ผลในด้านบวกนะครับมากกว่าด้านลบหรือไม่อันนี้ก็ต้องมาวิเคราะห์ให้ดีนะครับซึ่งสำหรับมุมผมเนี่ยผมเองนะอยากให้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราวันนี้นะครับเวลาช่วง ฟีฟ่าเดย์เนี่ยนะครับไม่ต้องมาปวดหัวในเรื่องของการเรียกตัวนักเตะนะครับประเด็นหนึ่งที่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักมากก็คือ ณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับเรื่องโควต้าต่างชาติก็เรื่องนึงนะแต่เรื่องเลื่อนโปรแกรมเนี่ยนะครับมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นแล้วนะครับในโลกฟุตบอลสมัยใหม่นะผมว่ามันเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์แล้วกันสำหรับการจัดการของทีมแต่ละสโมสรในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันเนาะคือถ้ายังมีสถานการณ์ที่ยังปล่อยให้มีการเลื่อนกันได้อยู่เนี่ยสุดท้ายมันจะจะมากระทบกับทีมชาติไทยอย่างที่เราเห็นภาพในวันนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยและอาเซียนอัปเดตประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ